อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
Image ที่ สี่สิบแปด ความทรงจำของไข่
เอ้ย
อิบุกิโคจิ
อาละวาดจนหนำใจเลยสิท่า มีแวนการ์ด fighter ถูก delete ไปเยอะแยะ พอใจแล้วหรือยัง
จะเริ่มแล้วนะไคคุง อะไรครับ มีธุระอะไรกับผม
เซนโดไอจิ ฉันได้ delete แวนการ์ดของไค โฮชิกิทิ้งไปแล้ว
โห
ได้ยินมาว่าอิบุกิชนะไคแล้ว เป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ไม่เหลือความหวังอะไรเลย
ถือเป็นข่าวดีมากๆเลย ดูให้เต็มตา เซนโดไอจิที่มีไซควาเลียขั้นสูงสุดกับซึซึงาโมริเรนกลายเป็นของฉันแล้ว เรื่องเดียวที่เคยกังวลคือการไม่อยู่ของชายชื่อไคโทชิกิที่แข็งแกร่งพอจะโค่นสองคนนี้ลงได้ แต่มันก็ถูกลบไปแล้ว เท่ากับว่าพลังโชคชะตาของดาวเคกับโลกอยู่ในมือฉันโดยสมบูรณ์ที่เหลือคือให้ดาวพเนจรบรันเข้ายึดครองเพเท่านั้น
โอ้ งั้นเหรอ
<laughs> อะไรเนี่ย ฟังดูไม่ค่อยดีใจเลยนะ พวกก้างชิ้นโตหายไปหมดเธอสามารถ delete แวนการ์ด fighter ได้ทั้งโลกเลยนะ
แวนการ์ด ไค คุง เพราะไคคุง สอนให้รู้จักแวนการ์ด โลกของผมเลยเริ่มส่องประกาย มาตัดสายสัมพันธ์ของไคคุงกับแวนการ์ดแบบนี้ คุณอิบุกิ ผมคงจะ ยกโทษ ให้คุณไม่ได้
โอ้
เซนโดคง
เพิ่งเคยเห็นไอจิโกรธใครจริงจังก็ครั้งนี้ละ
เซนโด
ถ้ายกโทษให้ไม่ได้ แล้วจะทำยังไง
มาสู้ มาสู้กับผม
ทนเอาไว้เซนโดไอจิ
พอเถอะนะไอจิ นายรู้ตัวไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่
จะไม่ยอมให้ใครขัดคำสั่งฉันเด็ดขาด
ไม่เอา
ฮะ ว่าไงนะ
ผมคนนี้ จะขยี้ คุณอิบุกิเอง
เจ้านี่
<laughs> ก็เอาสิ เรามาสู้กัน
น้อย แล้วแบบนี้จะต้องเชียร์ฝ่ายไหนกันล่ะเนี่ย
แค่นี้พวกเราก็ทำอะไรแทบไม่ได้แล้วล่ะถ้าเซนโดคุงชนะก็จะมีศัตรูสุดโหดเพิ่มขึ้นมาอีกนะเนี่ย
แต่ถ้าไอจิแพ้ขึ้นมา ก็จะโดนตัดสัมพันธ์กับแวนการ์ด
ไม่อยากจะเห็นไอจิที่ดูชั่วร้ายแบบนี้เลย แต่ก็ไม่อยากจะให้ไอจิหมดไฟกับแวนการ์ดเหมือนกัน
ไอจิ
มันเริ่มกันเถอะครับ คุณอิบุกิ
ฉันพร้อมเสมอ Stand up the Vanguard ไรสปราวดีลิเตอร์รูจิ
ไร ไร
เริ่มแล้วล่ะครับ
การต่อสู้นี่ ใครจะชนะผลก็ออกมาเท่ากัน เชิญสร้างสีสันให้ท่วงทำนองกันตามสบาย
กำลังเป็นห่วงเจ้าเรนอยู่ละสิท่า
ของมันแน่อยู่แล้ว อืมแต่ว่า อ่ะท่านเรน ระวังตัวด้วยนะคะ
จะรีบกลับนะอาจัง จะต้องเป็นเด็กดีแล้วรอผมอยู่ที่นี่นะ
ท่านเรน เอ้ยถ้าโดนพูดแบบนั้นใส่ใครจะกล้าขัดกันเล่า
ตกลงเขาพูดได้ไหมเนี่ย
อย่ามโนขึ้นมาเองสิ
เงียบไปเลยย่ะ ก็ฉันได้ยินแบบนั้นนี่นานี่แน่
โอ้โห
อุ๊ยอุ๊ยตาย เอ้ยขอโทษนะคะ
ไหวไหมล่ะครับผู้จัดการ
ดูไม่จืดเลยอะตอนเทสึโดนไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่
คือผมมันกระจอกเองแหละครับ
เฮ้ยนี่อย่ามาดูถูกผู้จัดการนะ
หาฉันก็แค่พูดความจริงเองนะ
หน่อยว่าไงนะเฮ้ย
ถ้าอยากมีเรื่อง
พวกเราต้องรออย่างเชื่อมั่น
นั่นแหละ
มาได้มาได้
ว่าทุกคนจะต้องกลับมาแน่นอน
มันไส้มันไส้
ไร ไนส์ควายอาเลน ออกมาได้บอลกัน ฮึบ ฮึบ
ไม่ป้องกัน
จัดการบอลกัน
ไม่ป้องกัน
อะไรของหมอนั่นเนี่ย
เหมือนกำลังสนุกที่ไอจิโมโหอยู่เลยอะ
ถึงเธอของฉัน ไร สวิตดีลิเตอร์เกียรี่ จากนั้น คอมเพลกิ้งดีลิเตอร์คาตาริโอกับเฮลิงดีลิเตอร์อันบา จัดการได้คาตาริโอ
ไม่ป้องกัน
ไรเช็ค
Critical trigger เหรอ
ส่งพลังให้อันบา critical ให้แวนการ์ด
Damage check ไม่มี trigger
skill ของเกียรี่ทำงาน แวนิชดีลิท
ป้องกัน
ว่าไปใส่ใจคนอื่นด้วยเหรอ
ฮะ รบกวนหน่อยโฟกัส พวกพ้องคนสำคัญของผม ต้องมากลายเป็นแบบนี้
ใช่แล้ว unit ที่ถูก delete จะโดนลบออกไปจากโลกโดยที่ไม่ตก drop zone ด้วยซ้ำต้องเวียนว่าย อยู่ในนรกนิรันดร์ที่อยากตายก็ตายไม่ได้
มาทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้ ยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาด ถึง turn ของฉัน จงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ร่างอวตารของฉัน ไร บลาสเตอร์เบลด
เรน
เออฮะ
นี่ นายหญิง
เป็นอะไรไปเหรอครับ
แบบนี้มัน ปรากฏการณ์ resonance resonance เหรอ กระแสไซควาเลียที่แข็งแกร่งของเซนโดไอจิ ดึงเอาจิตของผู้ที่มีไซควาเลียคนอื่นเข้าไปด้วย
พูดเรื่องอะไรกันเนี่ยไม่เข้าใจเลยสักนิดเดียว
เอ้ย
มิสกิ ตอนนี้เธอเห็นภาพอะไรอยู่นะ
ที่นี้ที่ไหน แล้วฉันมาที่นี่ได้ยังไง
เหมือนที่นี่จะเป็น โลกจินตนาการที่ไซควาเลียของไอจิคุงกับอิบุกิสร้างขึ้น
เลน
แล้วก็เป็น
อะ
โลกที่แบ่งปันชะตาของโลกและดาวเครด้วย อีกไม่นานโลกใบนี้ จะถูกความเงียบของดาวพเนจรบลันเข้าปกคลุม
บลาสบัสโต จากนั้น call กาลาทินกับปอนกัน skill ของปอนกัน soul charge ลงมือได้
อ่อนหัดหน้า
ยังไม่จบ ให้แวนการ์ดโจมตี
ป้องกันด้วยพลัง
โถ่ย
ไอจิ
หัวร้อนแบบนี้น่ะมันไม่ดีเลยนะครับ
ไอจิที่ปกติจะอ่อนโยนคอยนึกถึงคนอื่นอยู่ตลอด แสดงความโกรธออกมาชัดเจนขนาดนั้น
ไม่เป็นตัวเองเลย
บลัสเตอร์เบลด
ฉันให้ใบนี้นะ นายลองจินตนาการสิ นึกภาพตัวเองที่เก่งเหมือนหมอนี่
เอ๊ะไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> คงทำทันทีไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าลองจินตนาการ รับรองว่าต้อง เปลี่ยนตัวเองได้ จินตนาการจะกลายเป็นพลังของนาย
การ์ดที่แกใช้อยู่นั่น คือการ์ดที่เคยอยู่กับใครจริงๆด้วย ของอัปมงคลพันนั้น ฉันจะลบมันทิ้งเดี๋ยวนี้ ไร
อะไรอ่ะ
ด็อกกิ้งดีลิเตอร์ เรออน
การ์ดแวนการ์ดซื้อง่ายที่ร้าน ซี เอ็ด ไนน์ อิน บี ทู เอส แค่ ห้าสิบเก้า บาท พร้อมเล่นได้เลย
Imaginary Gift Force จากนั้น call อัลบา skill ของเกรออนทำงาน Docking Release เท่านี้แกก็เป็นแค่ กายทิพย์ที่อ่อนแอ <laughs> Blaster Blade งั้นเหรอ นั่นเอาของพันนั้น มาให้ฉันเห็น จงหายไปพร้อมๆความทรงจำนั่นแหละ อะไรนะ
Perfect Guard
ยังหรอก Twin Drive First Check Second Check Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับอันบา จัดการอันบา
เออเออ นี่นะเหรอ พลังของคุณอิบุกิ
เพิ่งมารู้สึกเอาป่านนี้เองเหรอมันสายเกินไปแล้ว สายสัมพันธ์ของแกกับแวนการ์ดกำลังจะถูกตัดทิ้งจนเหี้ยน
เปล่าครับ ที่ผมเข้าใจก็คือ ความเกลียดชังที่คุณมีต่อแวนการ์ดตั้งหากล่ะ
ว่าไงนะ
ผมจะทำลาย ความเกลียดชังนั่นเอง เพื่อปกป้องสายสัมพันธ์ของแวนการ์ด ที่กำลังจะจุติมา คือผู้นำสูงสุดของกองทัพศักดิ์สิทธิ์แห่ง United Sanctuary ไร Monarch Sanctuary อัลเฟรด Imaginary Gift Force skill ของโมนาชทำงาน พลังของโมนาชตอนนี้คือ สามหมื่นแปดพัน ยังไม่หมด Call Blaster Blade พลังของ Blaster Blade เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น
ลบไปแล้ว ลบไปแล้วแท้ๆทำไมแกถึง อย่ามาเสนอหน้าอยู่ตรงนี้ ต ตอบมาเดี๋ยวนี้ Blaster Blade
เออ
ไคคุง ภาพที่เห็นอยู่นี่ ไม่ใช่ของเรา ฮะ ออกมาจากตัวคุณอิบุกิเหรอ
เออเออ
อะไรเหรอใคร
เปล่า แค่รู้สึกว่าใครบางคน กำลังเรียกฉันอยู่
น่าจะลบไปแล้วนี่นะแล้วจะตามหลอกหลอนกันไปถึงเมื่อไหร่ ตอบมาเดี๋ยวนี้
ถึงเวลาแสดงพลัง ของพวกเราแล้ว
Yes, my Vanguard ไม่มีทาง
Subjugation Field Theater Modulate
เรียบร้อย
เดี๋ยวยังไม่แน่หรอก
คอสโมริส
Perfect Guard
โจมตีธรรมดาไม่ได้ผลจริงๆด้วย
Twin Drive First Check Second Check
เป็น critical trigger ครับ
ให้ผลทั้งหมดตกกับ Blaster Blade รบกวนหน่อยนะ Blaster Blade
ไม่ป้องกัน Damage check
โอ้
กลายเป็นสี่ damage
เท่ากับ ของไอจิแล้วอ่ะ
เพราะอะไร ก็ลบมันทิ้งไปแล้ว ทำไมถึงยังมาลอยหน้าลอยตาอยู่อีก นึกว่าจะอยู่ด้วยกันไปตลอด สุดท้ายผมก็ต้อง อยู่คนเดียว อีกแล้ว ทุกคนหักหลังผมหมด แค่หวังยังกลายเป็นเรื่องผิด
ถูกต้อง อย่าไปยอมให้มันหลอก
ใครอะ
ข้าอยู่นี่ เจ้าพวกนั้น ทำให้เจ้าต้องทนอยู่คนเดียว ดังนั้นลบมันให้หมดลบทุกแสงที่เจอ ทำให้สำเร็จ เจ้าจะไม่ต้องพบกับความสิ้นหวังอีก
วันนั้นฉัน ได้ทิ้งสิ่งที่เรียกว่าแวนการ์ดไป แต่ถ้าแก ยังจะตามมาหลอกหลอนจากในแสงนั่นอีก ฉันก็ต้องลบทิ้งไม่ให้เหลือแม้แต่เศษธุลี ไร เววิ่งดีเลเตอร์เกรโด Imaginary Gift Force skill ของเกรดอทำงาน Vanish Delete
กาลาทิน
เอาเวลาเป็นห่วง rear guard มาหัวตัวเองดีกว่ามั้ง
ฮะ โอ้
Docking Release
โมนาช
Delete
ฮะ มาฮะ ไม่
เฮ้ยสวยละ
เซนโดคุงเหลือตัวเปล่าๆอีกรอบแล้วครับตอนเนี้ย
ไอจิ
พอ ไปได้กาตาริโอ เหล่านักดาบแห่งแสง ไสหัวออกไปจากที่นี่ให้หมด
มิโกะต้นไม้แห่งชีวิตเอเลน
กาตาริโอพลัง สองหมื่นสองพัน
ไม่ไหวหรอกชิวไม่พอ
บลัสเตอร์ เบลด บลาสเตอร์เบลด
<laughs> ขนาดเหลือแต่ภาพหลอนแกก็ยังหักหลังฉันอีกนะ ใคร เกรดอ กับกาตาริโอโจมตี เท่านี้ทุกอย่าง ก็จะถูก delete เอง
แย่แล้ว เซนโดไอจินะไม่เหลือการ์ดสำหรับป้องกันแล้วนะ
ไอจิ
ฮะ
ฮะ
ไอจิ
เท่านี้แกก็ไม่ใช่แวนการ์ด fighter อีกแล้ว
นี่เคียวเคยอยู่ทีม เอ แอล โฟร์ เหมือนกับคุณอาสกะสินะ
เออใช่แล้วล่ะ
แล้วตอนอยู่ในทีมน่ะนายกับเจ๊แกคุยอะไรกันบ้างเหรอ
ไม่คุยอะไรทั้งนั้นแค่จะเรียกชื่อฉันก็ยังไม่เคย
บ้าเหรอทำไมจะไม่เคยเรียกเจ้าหนูหรือว่าจะไม่ชอบให้เรียกห้วน
เอ๊ะ
ถ้างั้นอยากให้เรียกอะไรล่ะ เจ้าหนูคุงเจ้าหนูจัง
ฉันไม่ได้ชื่อเจ้าหนูชื่อยาฮากิเคียวต่างหาก
ถามจริงเพิ่งรู้นี่แหละ
เฮ้ยเป็นเพื่อนร่วมทีมภาษาอะไรกันล่ะเนี่ย